ดีใจที่ได้ยินข่าวคราวของเธอ ดีใจถ้าเธอได้พบใครใหม่ เขาดีกับเธอหรือเปล่า เขาดูแลเธอหรือเปล่า เขาดีกว่าฉัน หรือเปล่า ก็รู้ว่าฉันเองที่มันละเลย ก็รู้แต่ไม่เลยไม่เคยเข้าใจ ไม่หวังให้เธอกลับมารัก ไม่ขอให้เธอมาเห็นใจ แค่ให้ อภัยกันก็พอ อู้